ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ พับจี แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
Onslaught League Season สี่นะครับ ตอนนี้รอบ final ของเราและเกมสุดท้ายกำลังจะเริ่มแล้ว
ใช่ครับ เกมสุดท้ายในแผนที่มิรามาทะเลทราย แต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มเกมสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันก่อน
ตอนครับไปดูฮะ
ครับผม
นี่ฮะวิติมไรครับหนีออกไปฮะแปดสิบสี่คะแนนครับผม โอ้โห แล้วน่าเสียดายตรงที่นี่ฮะ QConfirm เราโดนตกลงมาอยู่ที่ห้าเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้ครับสำหรับแต้มของ QConfirm แล้วไฮขึ้นมาแทนครับในที่สอง หกสิบหกคะแนน
ถึงแม้มันจะเลือนลางแต่มันก็ยังเป็นความจริงไปได้นะฮะ
คิวคอนเฟิร์มเหรอ
หกสิบสอง คะแนนเขาตามเดเทดอยู่สองแสดงว่าเขาก็ต้องยิงประมาณสิบสามตัวพร้อมกับได้แชมป์ไปเหมือนกันนะ
โอ้
คิวคอนเฟิร์ม
ย โจทย์ไม่ได้แบบว่าห่างกันมากนะนิดๆครับผมเดี๋ยวต้องดู QConfirm ครับว่ากี่ kill มาแล้วนะ
ต้องเดินเคลียร์นะยังไงก็ต้องเดินเคลียร์ไล่ๆขึ้นมาเลยฮะสำหรับ QConfirm ก็ตอนนี้ <laughs> ผมตอนนี้เนี่ยได้มาสอง
โอ้โห
kill เท่ากับว่าสถานการณ์เดียวกับเดเทดแล้วเพราะว่าตอนนี้แต้มเท่ากับเดเทดแล้วนะฮะ
ครับผม เท่ากับว่าตอนนี้ยี่สิบสี่คนสี่คนคือ QConfirm
เนี่ย
ครึ่งหนึ่งฮะในนี้ต้องยิงให้หมด
ใช่อย่างเราต้องยิงสิบเอ็ดคนต้องยิงครึ่งหนึ่งหลังจากนี้นะฮะสำหรับ QConfirm ครับผม
เอาละลุยเลยครับผมวัยรุ่น
นี่ฮะเจม เจมเห็นอยู่นะฮะใน smoke แล้วดูว่าส่งสวิตช์เข้าไปชิดใกล้นะฮะ
เขาต้องเดินแล้วครับเขาต้องเดินแล้วครับลุกขึ้นมาอย่าดูจะยิงข้างหรือจะยิงบนข้างหรือบนข้างหรือบนแล้วดูบนนี่ฮะเจเยอร์มาก่อนแล้วหนึ่งแล้วให้สกิกอะไรตามไปแล้วซ้ำเลยให้อย่างไวแล้วสวิตเมื่อกี้หางตาเหมือนยังไม่เห็นหรือเปล่าครับแล้วสเบลตอนนี้แล้วเจมแจ้งแล้วครับแล้วเจโอ้ยโอ้ยเจมเมื่อกี้
โอ้ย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 ยังไม่ได้ scope ยังไม่ได้ scope เจมส์นะ
รู้แล้วจะเอาสิบคิวเลยไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้โอ้โห
โอ้โห
ถ้าโดนเดี๋ยวก็โอ้โหโดนเนี่ยจะโดนแบนอีกเราเนี่ยนะฮะต้องต้องโดนแบนไอดีบ่อยแล้วเจเยอร์เนี่ย
นะฮะ โอ้โหแล้วนี่ไงไปเก็บสเมลมาได้ครับตอนนี้ได้มาในมือห้า kill แล้วอย่าพึ่งน็อกนะฮะเจเยอร์ครับตอนนี้ top หกครับหกทีมยี่สิบเอ็ดคน
โอ้ย ทำเป็นเล่นไว้ครึ่งทางแล้วนะคิว ครึ่งทางแล้วนี่
ต้องเอาหน่อยแล้วเพื่อนนะฮะตรงนี้ด้านหน้าของพวกเขาครับ ยี่สิบสี่ เค Gaming ครับและดูอาการเข้าวงของ QConfirm ครับ
โอ้โหลองเล่นแบบว่าละเมียดจัดๆเลยครับต้องละเมียดจัดๆเลยครับคิวคอนเฟิร์มนะฮะ
และดูสวิตครับสวิตเดินหน้าใกล้เข้ามาจังหวะนี้ต้องระวังให้ดีนะฮะสำหรับสวิตครับมี smoke อยู่แต่ว่าสวิตสวิต
เฮ้ย เห็นไหมนะสวิตเห็นไหมนะ
สวิตเห็นครับผมและ headshot ใส่เอ็ดดี้ทันทีอย่างไวและเห็นตัวด้านหลังด้วยและคนแท็กซี่ตัวขวาก็โดนน็อกไปเอาเลยฮะตอนนี้คิวคอนเฟิร์มเริ่มทำงานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว
<laughs> บอกแล้ว
ถ้าได้สี่ kill จากบุรีรัมย์มานี่เรียบร้อยเลยนะครับคิวคอนเฟิร์มครับขาดอีกแค่นี้หน่อยๆที่เหลือคือเป้าหมายของเขาคือแชมป์ครับผมเอาแล้วเสียเจเยอร์ระห้ว่างทางครับแหมมียิงตัดลงจากด้านล่างครับคือมุมเนี่ยคือมันต้องขนาบอย่างนี้เลยครับเพื่อปิดบนบนสูงๆครับไม่งั้นนี่ไม่พ้นและโดนยิงฟรีได้ครับ
โอ อย่างน้อยต้องเคลียร์ตรงพื้นที่ตรงนี้ให้หมดแล้วก็ไปวัดกับ ยี่สิบสี่ เค ที่อยู่ด้านบนให้ได้นะฮะตอนนี้ดูครับมุมของพวกเขาอ้าวแล้วเห็นแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ครับ คิวเนี่ยคิวคอนเฟิร์มต้องรีบแล้วต้องเร่งเครื่องแล้วนะครับเพราะเขาไปออกรอบนอกวงล่างมาครับถ้าช้านี่จะโดนวงกินด้วยแล้วสวิตแบบว่าไม่ไหวแล้วสวิตสวิตไม่ไหวแล้วแล้วเจ้าแมนบีบซ้ายแล้วเจ้าแมนจะยิงเข้าหัวไปหนึ่งเมตรแล้วโนด้าสวนมาตรงนี้สวิตจะช่วยเจ้าแมนหรือจะทิ้ง
โอ้โห
ยังไงมีเวลาอยู่สวิต
ต้องช่วยแล้วฮะแบบนี้เพราะว่าพื้นที่มันยังคงที่จะได้เปรียบอยู่ได้มาสิบแล้วครับ
เอาละครับสิบ kill ครับตรงนี้จะเพียงพอหรือไม่ครับคิวคอนเฟิร์มคิวคอนเฟิร์มต้องเก็บต้องเก็บแล้วได้แชมป์เท่านั้นครับ
<laughs> ไม่คือต้องยิงสี่คนนี้ให้ตายหมดเลยอะก็คือยังไงก็ต้องแชมป์ครับสำหรับคิวคอนเฟิร์มเอาแล้วนะฮะผมบอกเลย
ก็คือต้องแชมป์เอาง่ายๆ โจทย์คือต้องแชมป์ เพราะมันหกสิบสองครับ
ตอนนี้มีเจ็ดสิบสองถ้าเจ็ดสิบสองอ่ะบวกอีกสี่เป็นเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกบวกอีกสิบแปดสิบหกเพราะว่าได้ไม่มีแต้ม
สิบ ใช่อย่างน้อยคือต้องแชมป์แล้วครับ
ใช่ครับดูฮะแชมป์นี้เพื่อแชมป์ในรายการนี้เลยนะสำหรับคิวคอนเฟิร์ม
แต่จะ ดูฮะดักตัดคนแหลมครับดักตัดคนแหลมแล้วยิงฟรีตรงนี้ฮะจาก สี่สี่ฮะตรงจาก สี่สาม มากลายเป็นกลับประตูเท่ากันแล้วสุลาครับโอ้โหเดินมาอย่างนี้เสร็จเจมฮะความนิ่งครับผมคิวคอนเฟิร์มแล้วจะมี
และดูฮะ
บี โอ ส่งมาอีกหนึ่งแล้วเจมน่าจะได้ยินเสียงแล้วครับ
เขารู้นะฮะว่าต้องมีตัวที่มัน rotate กลับมาช่วยเพื่อนแน่นอนครับหนึ่งคนครับแต่ประเด็นคือจะทิ้งไหมและสวิตช์ก็เห็นตำแหน่งอีกหนึ่งคนแล้วด้วยครับ
นี่ไง เท่ากับว่าไม่ได้ช่วยง่ายนะครับการลงมาเมื่อกี้ครับแล้วเจมนี่ก็รอรอเปิดและถ้าตัดสองตรงนี้ครับเอาแต่ว่าโดนโอ้โหข้างบนครับปืนไกล
โอ้ย โอ้ย แล้วสวิตช์
เฮ้ยสวิตไม่เห็น
โอ้ย
สวิต
แล้วสวิตช์
สวิต โอ้โห
ได้อยู่
ลุ้นกันโอ้โหดูว่าจังหวะนี้สวิต
เอ้ยแล้วเหลือตัวสุดท้าย
โอ้
เอาแล้วนะครับแบบนี้เจม
โอ้สวิตอย่างเอาเมื่อกี้ลากเข้าหัวไปแล้วเมื่อกี้ยิงก่อนด้วยนะก็พลาดไปเลยครับตอนนี้สวิต โฟร์ เค Gaming ครับสิบสอง kill
ผมบอกแล้วท่องนับโมรอเลยนะฮะจังหวะนี้ครับอีโซ่เขาต้องเดินลงมาแล้วนะฮะแบบนี้แล้วถ้าตรงนี้ดึงกันได้อยู่ที่สวิตนะฮะว่าหาตัวสุดท้ายเจอหรือเปล่าแต่เขาน่าจะรู้แล้วเจมต้องรีบปั๊มยามานี่ครับสิบสาม kill เข้าไปแล้วฮะสำหรับคิวคอนเฟิร์มแล้วอีโซ่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับแชมป์ในรายการนี้ครับสำหรับคิวคอนเฟิร์มครับ
เอาละครับ Onslaught League season สี่ครับกำลังจะเป็นคิวคอนเฟิร์มหรือเปล่าแล้วเจมโดนเปิดมุมมาทางด้านข้างครับ อี ซี โอ ครับยิงฟรีก่อนและสวิตหันมาเห็นแล้วละสองต่อหนึ่งตรงนี้ครับต้องไม่พลาดครับผมเพราะว่าจะเป็นสิบแต้มสุดท้ายครับที่พวกเขาได้และจะทะยานคะแนนแซงขึ้นไปอันดับที่หนึ่งครับกับทางฝั่ง วี ที อาร์ ฮะหรือว่า Victim Light
โอ้โหแต่ประเด็นคือสวิตครับได้เปรียบที่สุดเลยฮะเพราะว่าเขาอยู่ตรงกลางของแผนที่
ใช่ครับ rotate ตำแหน่งมาแล้วสวิตยิงฟรีจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมคิวคอนเฟิร์มครับผมกลับ
แล้วสวิต สวิต สวิตเอ้ย สิบสี่
มาได้สิบ kill สิบสี่ kill พร้อมกับแชมป์ปิดเกมสุดท้ายใน Grand Final Onslaught League season สี่ไปครับ